นี่เรามาซ่อม เครื่องตัดกิ่งไม้นะครับนี่ฮะ สตาร์ทมันติดเดี๋ยวจะล้างคาบูนะครับ ล้างคาบูเสร็จเดี๋ยวเรามาทดสอบดูกัน ว่าจะใช้งานได้หรือไม่ ครับ เครื่อง ตัดแต่งกิ่งไม้ของเราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับใช้งานได้ปกติแล้วครับ เครื่องตัดแต่งกิ่งของเราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ สาเหตุก็มาจาก ตัวนี้ครับ คาบูครับผม คาบู ไม่ฉีดน้ำมันครับผม มันจะตันครับผมล้างก็ ไม่หายครับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ซะเลยครับผมเปลี่ยนใหม่ครับตัวใหม่นะครับตรงนี้ เปลี่ยนใหม่ครับราคา ไม่แพงครับหลักร้อยครับผม ถ้าใคร อยู่ที่บ้านใครล้างไม่เป็นใครถอดไม่เป็นก็ ซื้อใหม่เลยดีกว่าครับ ไม่ยุ่งยากครับ หลักร้อยครับผมแล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่ร้านครับ เพราะบางครั้ง เราล้างไปตัวซีลข้างในนี่ฮะมันมีซีลอยู่นะฮะ อาจจะขาด อยู่ข้างในครับมันมีซีลอยู่2ตัวครับซีลกันน้ำมันอาจจะขาดหรืออาจจะรั่วอะไรครับ เราใส่ไม่สนิทหรือมันขาดมันก็ไม่ ดูดน้ำมันขึ้นมา เข้าเครื่องได้ครับ ตัวนี้ คาบู หาซื้อได้ง่ายๆครับผมตามร้านเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดกิ่งไม้ครับ หลักร้อยครับไม่เป็นไรครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมีถ้าซ่อมก็เช็คดู ตัวนี้ก่อนนะครับผม หัวเทียน ถ้าหัวเทียนยังดีเช็คแล้วยังดีก็นี่แหละตัวนี้ฮะ จุดน้ำมันคาบูนี่ครับ โอเคมันก็คล้ายๆกันกับไอ้คาบูของเครื่องตัดหญ้าครับ ซื้อได้ง่ายครับผมหาซื้อตามร้านเครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องร้านซ่อมเครื่องตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แกะเอาตัวอย่างเอาไปให้เขาดูก็ได้ครับจะได้ตรงรุ่นครับผม โอเคครับ เครื่องตัดกิ่งไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเคสวัสดีครับ